ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดนะฮะวัดสัมมณีนะครับผมวันนี้เรามา เจอพี่บ่าวนะครับผม หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานเนาะพี่บ่าวเมืองใต้นะครับครับเราจะมาสอบถามแนวทางนะครับได้ยินข่าวว่าไปจองรถ4ประตูเลยนะครับผมถูกจนได้ไปจองรถ4ประตูแล้วนะฮะหลังจากที่รถ งวดก่อนๆเนาะถูกจนได้ซื้อบ้านซื้อรถนะครับผมรอบนี้นะฮะก็เลยไปจอง4ประตูไว้แล้วนะครับหลังจากที่ถูกเยอะนะครับผม63นะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของพี่บ่าวเมืองใต้จะเป็นตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
ผม
ะ
สวัสดีค่
บ่าวนะฮะ
ครับผม
ะโอ้ไม่
พี่บ่าว
หลังจาก
ได้เจอกันนานได้
ไม่เจอนาน
ห่างหายไปนานนะครับผมก็
ข่าวดี
กลับมาแล้วใช่ไหม
เออ
กลับมาแล้วครับกลับมาล่าฝันเหมือนเดิมถามว่า
อ่าน กลับมาล่าฝัน
จากที่หยุดทำ YouTube
ครับผม
ถูกไหมถูกนะครับผมก็ถูกแต่ไม่ได้ลงให้
อืม
FC นะครับผม
ครับครับ
แล้วหยุดไปทำอะไรคะตั้งนาน
ก็ ไปขายของนะครับผมขายทุเรียนเสร็จพอหมดทุเรียนผมก็ไปขายหมูปิ้งหมูอะไรก็ทีนี้ก็ยาวเลยนะครับ
โอ้
อ
ผม พอหืมูปิ้งต้องขายทุกวัน
ม โอ้
หยุดไม่ได้
ขายแถวไหนคะ FC จะได้ไปอุดหนุน
ขายอยู่หนองหานนะครับผมข้างโรงพยาบาลเก่านะครับผม
จ้ะ
ถนนโต้รุ่งนะครับผม
ตรงข้างๆไปรษณีย์ใช่ไหมพี่บ่าว
ข้างๆไปรษณีย์ครับผม
อืม เอาแล้ว
แล้ว
ทีนี้
ครับนี่ก็
เป็นความฝันเหรอคะส่วนมาก
งวดนี้ ความฝันนะครับงวดที่แล้วถามว่า63ได้เยอะไม่เยอะครับผม
อืม ถูกเยอะไหมพี่บ่าว
เยอะ เยอะนะครับ
ที่ว่าจอง4ประตูนี่จริงไหมครับผมใช่ไหม
จริงจริงจองไว้นะจองไว้แล้วนะครับผมไปออกปีใหม่นะครับผม
ว้าว
อ
จอืงไว้แล้ว
โอ
มพอดีฉลองปีให้ม่
เอกสารก็ส่งไปแล้วนะครับยังขาดแต่ statement นะครับผมรอนั่น
ค่ะ
อืม
ปีใหม่
รอลุ้นปีใหม่
ครับผม
รอลุ้นปีใหม่
ถูกเยอะอยู่ผม
ได้อยู่ดอกเนาะ
63ใช่ไหมพี่บ่าว
63ก็เยอะก่อนหน้านั้นก็ถูกนะครับผมกับ
63
FC
กี่งวดติดแล้วพี่บ่าว
กับ FC ผมถูกอยู่
กี่งวดติดแล้วครับผมที่ติดกันเนี่ย
ปีนี้นะปีนี้
อา
ตั้งแต่หลังจากผมหยุด YouTube ไป 3-4 เดือนผมก็ถูกอยู่ประมาณ 4-5 งวดนะครับผม 3
โอ
เอ้า
ตัวตรงก็มีนะ
้
บ่
โอ
ครับผม
แม่นถือจนเศร้าเฮ็ด YouTube บ่เนาะบาทนี่พี่น้อง
้ เออ
มีเพื่อนบ้านถูกสี่ตัวอยู่รอบนึงเนาะ
เออ
ผมถูกเพื่อนบ้าน 4ตัวนะครับผมซื้อเล่นๆ
สามตัวสี่ตัว
ป
วันนั้น
อ๋อ
าดคือคักแต่ว่า บาดนี้ 63นี่ที่มาจั่งใดค่ะ
โอ้
63นี่คือ
63
อายุแม่ผมนะครับผมไปใต้มาเมื่อ ตอน
กี่วันนี้แม่นบ่
อาทิตย์ที่แล้วนะครับไปทำ ศพให้แม่นะครับ แม่ผมเสียนะ
โอ
โอ
ครับผม้
แม่เสี
้
แม่
ย
เอา
เลย
เป็นอายุเหรอคะ
อายุแม่นะครับผม
ครับ
โอ้ยเสียใจนำเด้อ
ก็ขอแม่
เสียใจ
ค่ะ
ให้
ด้วยนะครับผม
แต่วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมตัวเลข
อา
ฝันแล้ว
ฝันแล้วแล้วก็ได้ตัวเลขมาแล้ว ตัวเลขก็แม่นั่นแหละครับกดให้ก่อนที่แกจะเสียแกก็บอกอยู่นะครับ
ฝัน
แกจะให้ลูกหลานรวยหมดทุกคน
เพราะแกชอบซื้อหวยนะพี่บ่าว
ป้าโต
แกชอบซื้อนะครับ
โอ
จะให้ลูกหลานรวยทุ
เออ
้
กคนคือมาค่ำนี่แถบาทนี้
แม่น เออแล้วเบาอีหลีตัว
ป๊า
ไอ
ป้
ด
แกพูดจริ
ไปบุญเดือนสิบนะ
าด
งนะครับบุญเดือน 10
จะให้ลูกหลานรวยทุกคน
จะ
เออ
ไม่ลำบากนะครับผม
นั่น
ป๊าด
นี่แหละครับสำคัญเลย
คือส่วนตัวแกก็ชอบเล่นหวย
ครับใช่ครับผม
อ
แกืก็เลยก็เสียขอเอาก็แสดงความเสียใจก่อนเนาะ
ม ครับผม
อันดับแรกค่ะเสียใจนำเด้อค่ะเพิ่นไป แบบกระทันหันบ่ค่ะหรือจั่งใดคือบ่ยินข่าว
ครับผม ครับ เพื่อนนอน นอนแล้วก็หลับไปเลยนะครับ นอนเฝ้าหลานเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับก็หลับไป
อ๋อ
ก็ไป ทำศพให้แกอยู่
ทีนี้
4-5 วัน4-5 วันนะครับผม
โอ้ครับผม
แล้วก็แม่ก็
เสีย
ผมไปก็ตอนนั้นก็มีตังไป10,000 กว่าบาท ผมก็ใช้จ่ายอะไรหมด แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวจะไม่มี
อา
ตังค์ถ้า ขาดทุนอะไรมาจัดงานนะครับเพราะงานใหญ่นะครับผม
ครับผมครับ
แล้วก็เลยแม่ให้63นั่นแหละครับผม
เคาะลงบอกเลยนะ
เคาะลงบอกเลยนะครับผมตรงอายุเลยนะครับผม
เคาะโลงบอกแม่เลย
แม่มันจุดธูปแล้วแม่ก็เคาะนะครับ3 ทีนะครับ
ครับ
ตรงอายุ
ตรง
ผมบอกคนในงานถูกกันหมดนะครับ จากคนที่ว่าจะทำบุญคนละ100
อืม
200บางคนทำเป็นพันนะครับผมใส่ซองให้
โอ
ร่วมบุญนะครับกับผมนะครับผมพอเขา
้
สาธุค่ะ
ถูกกันทั้งงานเลยนะครับผม
ถูกกันทั้งงาน
ค่ะเราสิได้
ถูกกันทั้ง
เลย
บุญคักเนาะ
งานไม่ถูกแต่ที่คน
ผู้เสียก็ได้เนาะสิได้
ไม่ซื้อนะครับผม
ครับ
บุญเขาคักเนาะ
โอ้ประทับใจตรงที่ว่าเคาะโลงถามเลยเนี่ยนะ
แมนครับผม
เคาะลงบอกไม่ใช่
<laughs>
คอลงบอก
เออเคาะลง
เคาะโลง
ผมนะครับ
บอกเลยเออ
บอก
ก็ตรงอายุนะครับ
อาๆ
ผมจุดธูปอยู่
เออ
กับลูกกับแฟนผมนะครับกับเจดำอ่ะแล้วก็เคาะตรง
อา
เจ้าก็ยินบ่
อายุกุกกุก3
เออ
ๆแม่
ที
เขากระโดดแลนออกมาเลยแล้วเนาะ
ใช่ไหมเป็นคนเคาะเนี่ย
แมน
อื้อฮือ
บ่ได้ฝันนี่
เรารู้สึกว่าแม่
ขนลุกเลย
บ่ได้ฝันแม่นบ่
เราก็ได้ไม่ได้ฝันสดๆเลยก็
ป๊าดคนบ่
จุดอยู่หน้านั้นแล้วก็เสียงกุกกุก3
เออ
บ่แล่นบ่แม่นข่อยก็แล่น
ทีแล้วผมก็บอกว่าถ้าใครอยากถูกเลขถูกหวยให้ซื้อตัวนี้
เขาแลนละจนน้องแล้วว่า
โอ
แต่ผมบอกก็เลยซื้อ้ไปเลยถ้าคนอยากรวยก็
เล่า เล่าก็เคาะ
เออเรานอนตื่นแม่นบ่เขาเลยว่าแม่
100 คูณ 100 1,000คูณ 1,000 ไปเลย 63
ไอ้บ่าวนอนเฝ้าแม่แม่บอกหวยแล้วนะ
63 36 ผมบอก100 คูณ 100ไปเลย
หวยใกล้ออกแล้วแม่ชอบ้ตัวไหนเขาเลยว่าจั่งซี้
โอ
เออจะว่า
เออ
63คือคุณแม่ที่เสียไปเคาะตรง
อายุ
63ตรงอายุเลย
ครับผม
อุ๊ยขนลุกเลยครับผม แล้วรอบนี้ท่านมาบอกยังไงครับพี่บ่าวครับ
รอบนี้วันที่ ยกศพแม่ไปวัดนะครับผม
อา
แม่บอกว่ายังพศเกิดนะครับผม
ยังพศเกิด
ยังบอกพศเกิดแม่รอบนี้3ตัวตรงนะครับ
อ๋อ รอบนี้มาเข้าฝัน
ครับผมพศเกิด
ว่า พศเกิด
ครับผม
พศอะไรคะ
แม่เกิดพศ2503นะครับผม
2503
อืม
นั่นนะครับผม
อืม
503
ก็ตัดออกมา2ประตูนะครับผม
ค่ะ
ครับ
250กับ503นะครับผม แต่ผมจะเน้นที่503เยอะ
มันเป็นท้าย
สุดเลย
ครับ
พอดีเนาะ
ครับผมมันเป็นท้าย
สวยด้วยโอ้
อืม
เลขตัวนี้ก็ดังอยู่เด้นี่เนาะ
ท่าน
ครับผม
อือฮึ
ท่านบอกว่าจะให้ลูกหลานรวย
แม่บอกแม่พูดตอนผมไปบุญศาสตร์เดือน10 ทางใต้นะครับ
ครับ อา
ถ้า FC ติดตามประเพณีบุญศาสตร์เดือน10ก็จะรู้นะครับ
อา
ผมก็พาแม่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็ เย็นก็ซื้ออะไรมาทำกินกันที่บ้านนะครับลูกหลานมากันครบหมดแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้รวยทุกคน
ๆครับ ครับผม
เพราะลูกหลานยังลำบากอยู่
โอ้
แม่พูดว่าจะให้ลูกรวยทุกคน
แล้ว ตัวที่พี่บ่าวซื้อไว้เยอะๆอะค่ะที่แบบว่าสั่งจองลอตเตอรี่มีเท่าไหร่เอาหมด
503ครับผม
อา
503
ไม่ใช่ 20ใบแล้วเหรอ
ตัวเน้นนะครับผม เยอะนะครับเพราะ503
เน้น
เฉพาะกับพี่
ผมสั่ง
เลย
บ่าวเนี่ย50ใบเอ๊ย
เออ
20ใบ
เออ
ต่างหากอีกเป็นร้อยผมว่านี่
ครับผม ซื้อเยอะนะครับ503เพราะว่าแล้ว
โอ้
อืมเลขสวย
ผมก็ได้ 63มาเยอะ
ครับ
แล้วผมก็
แล้วก็ดังอยู่50นี่
โอ้
อืมเลขงามแล้วก็ดังพร้อม
นี่นะครับ2ตัวก็5003นะครับผม
ครับ
กลับเอาด้วยนะครับ FC
อา
นี่แหละครับผม
63ใครบอกพี่บ่าวก็คือใครถามบอกหมด
บอกหมดทั้งงานเลยนะครับผมถูกกันทั้งงาน
อืม
ถูกกันทั้งงานเลย
ครับ
อืม
บอกกันบอกก่อนวันหวยออก จนว่าบางคนกะว่ามาแล้วก็คืนหลังจะไม่มาอีกพอหวยออก63มากันอีกนะครับคืนหลังมาทำบุญมาใส่ซองอะไร
โอ้โฮคน
ยกหน่อยค่ะทีนี้
เพิ่มกันอีกนะครับผม
ครับ
นี่นะครับงวดนี้นะครับผม
โอ
นี่
้ นี่นะครับผม โอ้
ถ้าใครเชื่อนะครับผมแต่ผมเชื่อนะครับเพราะแม่ เป็นคนชอบเล่นหวยด้วยแต่แม่บอกว่าจะให้ลูกหลานรวยนะครับผม
ครับ 2503คือท่านบอกว่าพศแม่ยังไม่ออกใช่ไหมครับ
ยังไม่ออกครับผม
โอ้
แม่ก็บอกแม่มาบอกว่าพศเกิดยังไม่ออก
ขออนุญาตนะครับพี่บ่าว ภายใน4ตัวนี้ตัดเอา
ตัดเอา
อาจจะเป็น23ก็ได้25ก็ได้20ก็ได้อย่างงี้หรือเปล่าครับพี่บ่าว
ครับผมได้แต่ถ้าให้ผมชอบนะครับผมตัด50กับ03แต่นี่3ตัวบนนะครับผมตัดให้250กับ503
อา โอ้อันนี้ความชอบส่วนตัวของพี่บ่าว
ความชอบส่วนตัวของผมแต่ผมจะหนักตรง503นะครับผม
นะครับ ครับหรือว่าใครจะ4ตัวนี้ไปตัดเอาก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
อืมเผื่อ FC อาจจะชอบ25 23ก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ 53แล้วแต่
53ก็ได้
FC นะครับผม
ครับ อ๋อก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางของพี่บ่าว
เป็นแนวทางนะครับผมนี่นะครับผม
นะฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่บ่าวนะครับที่เสียคุณแม่นะครับ
ครับผม
ครับ
กะทันหันเลยล่ะ
กะทันหันนะครับผม
กระทันหันนะครับผม
อืมบ่ป่วยบ่หยังเนาะ
เอา
บอกพอป่วยบอหยังแม่ก็หลับไปเลยนะครับผมแต่ก็
ครับ
เราคิดอีกทีก็เป็นบุญของแม่นะครับผมที่ว่า
อืม ครับไม่ทรมานใช่ไหมครับ
ไม่ต้องให้ลูกไปเฝ้าไข้เฝ้าอะไรนะครับแม่ก็ไปสบายแล้ว
ใช่ครับผม อืมเอายังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่บ่าวครับผม
ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับ